ยินดีต้อนรับกลับสู่ Motor Trends บ้านของยานยนต์ล้ำสมัยนวัตกรรมเร้าใจและทุกสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยเสียงคำราม หากคุณเพิ่งมาที่นี่อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ทหาร เทคโนโลยียานพาหนะและเครื่องจักรสงครามวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมแห่งรถถังเบา 2026 Stingray Stingray รุ่นใหม่ปี 2026 คือรถถังขนาดเบาที่กระทัดรัดดุดันและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่ที่ต้องการความเร็ว คล่องตัวและอานุภาพรุนแรงโดยเฉพาะในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วและการแทรกแซงนอกประเทศ นี่ไม่ใช่รถถังแบบเก่าอีกต่อไป แต่มันคืออนาคตของสนามรบ เริ่มจากดีไซน์ Stingray 2026 มาพร้อมโครงสร้างตัวถังทรงต่ำที่ดูทันสมัย สร้างจากเกราะคอมโพสิตชนิดใหม่ที่ทั้งแข็งแกร่งและเบา จุดเด่นอยู่ที่การออกแบบเพื่อพรางตัว ลดการตรวจจับทั้งด้วยเรดาร์และอินฟราเรด น้ำหนักเพียงประมาณ 25 ตัน เบากว่ารถถังหลักทั่วไปเกือบครึ่ง ทำให้สามารถลำเลียงทางอากาศได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน C-17 หรือแม้แต่ C-130 ซึ่งหมายความว่ามีความได้เปรียบในการเคลื่อนย้ายระหว่างสนามรบอย่างมาก ด้านเครื่องยนต์ Stingray ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ ให้กำลังประมาณ 1,000 แรงม้าให้แรงบิดสูงสำหรับพื้นที่ทุรกันดาร และยังมีเสียงและความร้อนต่ำเหมาะกับภารกิจลอบเร้นความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตร ชั่วโมง พร้อมความสามารถลุยทุกสภาพพื้นที่อย่างยอดเยี่ยม แต่จุดเด่นที่สุดของ Stingray คืออานุภาพการยิงมาพร้อมปืนใหญ่ smoothbore ขนาด 120 มิลลิเมตร แบบแรงถอยน้อยปรับให้เหมาะกับรถถังน้ำหนักเบา แต่ยังคงสามารถยิงกระสุนมาตรฐาน NATO ได้ทั้งหมดใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติเพิ่มความเร็วในการยิงและลดจำนวนพลประจำรถ อาวุธรองยังมีปืนอัตโนมัติขนาด 30 มิลลิเมตร และปืนกลร่วมอีกหนึ่งกระบอกให้ความสามารถในการรับมือกับทั้งเป้าหมายเบาและเกราะเบา ระบบควบคุมการยิงและเซ็นเซอร์ก็ล้ำสมัยเช่นกัน มีระบบกล้องรอบทิศทางอินฟราเรดเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบ AI ช่วยติดตามเป้าหมายสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนและระบบสนามรบดิจิทัลทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบอัจฉริยะ ในด้านความปลอดภัย Stingray รองรับลูกเรือ 3 คน ผู้บังคับการพลยิงและพลขับ ภายในห้องโดยสารหุ้มเกราะที่มีระบบป้องกันเชิงรุกและเชิงรับ รวมถึงระบบป้องกันอัตโนมัติที่สามารถสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะถึงตัวรถ ภายในออกแบบให้ใช้งานสะดวกลดความเมื่อยล้าระหว่างปฏิบัติการ สิ่งที่ทำให้ Stingray โดดเด่นไม่ใช่แค่ตัวเลขด้านเทคนิค แต่คือบทบาทของมันในสนามรบยุคใหม่ มันไม่ได้มาแทนรถถังหลักแต่เสริมจุดแข็งในสถานการณ์ที่รถถังหนักไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่นในเมือง หรือภารกิจที่ต้องการการเคลื่อนไหวเร็ว จากภูเขาถึงทะเลทราย Stingray พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ในยุคที่กองทัพทั่วโลกต้องเผชิญภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว Stingray คือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นความเร็วและการโจมตีที่แม่นยำนี่คืออนาคตของเกราะเบาบนสนามรบ และนี่คือการรีวิวเต็มรูปแบบของ 2026 Stingray Light Tank บอกเราหน่อยว่าคุณคิดยังไง จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือแค่ของเล่น ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Motor Trend แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป